ดวงชะตาชีวิตของคนเกิดวันอาทิตย์และตำนานของ พระอาทิตย์ ตำนานพระอาทิตย์หนึ่ง ตำนานพระอาทิตย์ หนึ่ง พระอาทิตย์ ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าพระอิศวรเป็นเจ้าได้สร้างพระอาทิตย์ขึ้นต้องเอาราชสีห์หกตัวมาเป่าลงแล้วห่อด้วยผ้าสีแดงเรดโรสพรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นองค์พระสุริยทิพย์เทพยากินขึ้นมีกายเป็นสีแดงทรงเครื่องทิพย์อาภรณ์พรายแพรวด้วยแก้วปัทมราชและวิมานสีแดงทรงบนหลังราชไกรสรราชสีห์เป็นพาหนะสถิตอยู่ในอีสานทิศ ตำนานมีว่า ก่อนในการครั้งหนึ่งพระพฤหัสบดีเกิดเป็นอาจารย์ทิสาปาปงโกพระอาทิตย์เกิดเป็นมานพไปเรียนวิชาศิลปศาสตร์ ในสำนักพระพฤหัสบดีอาจารย์ยกนางจันทร์ให้เป็นภรรยาพระอาทิตย์มีความพอใจรักใคร่นางมากจึงเอานางใส่ ตลับทองคำเก็บไว้ในเวลาเข้าป่าหาผลไม้พระอังคารเกิดเป็นพิทยาธรเข้าไปสมจรด้วยนางจันทร์ในตลับนั้นพระพฤหัสบดีรู้เห็นเหตุการณ์นั้นโดยตลอด จึงทำเป็นปริศนาไว้รอท่าพระอาทิตย์เพื่อบอกเหตุการณ์ครั้นพระอาทิตย์กลับมาจากป่าเข้าไปหาพระพฤหัสตามปกติและเห็นเชี่ยนหมากตั้งแยกกันออกเป็นที่ซึ่งทุกทีเคยมีตั้งเพียง ที่เท่านั้นก็เกิดความสงสัยจึงถามพระอาจารย์ไปตามได้เห็นผิดสังเกตทุกวันมาพระอาจารย์เคยตั้งเพียงที่มาวันนี้ไฉนจึงตั้งเป็นพระอาจารย์จึงแจ้งว่าถ้าเธอใคร่จะรู้ว่าปริศนานั้นมีความหมายอะไรก็จงไปเปิดตลับดูก่อนเถิดเมื่อพระอาทิตย์เปิดตลับดูก็เห็นพระอังคารก็มีความโกรธแค้นมาก จึงยกพระขันขึ้นจะฟันพิทยาธรพระอังคารก็จรหอกขึ้นไปบนอากาศแล้วกลับเอาพระขันฟันถูกศีรษะพระอาทิตย์แยกพระอาทิตย์จึงขว้างด้วยจักรไปต้องพิทยาธรขาขาด และอื่นๆขอในการครั้งหนึ่งพระอาทิตย์เกิดเป็นวานรพระอังคารเกิดเป็นพรานเมื่อโคทองของนายพรานหายก็เที่ยวตามหาในป่าครั้นไปพบวานรอยู่บนต้นไม้ก็หมายจะเอาเป็นอาหาร จึงได้เอาก้อนดินขว้างขึ้นไปถูกศีรษะวานรแตก และอื่นๆตามหลักการพยากรณ์ การที่ตัวของพระอาทิตย์ได้ถูกสร้างขั้นด้วยราชไกรสรนั้นจึงมีนิสัยดุร้ายเป็นผู้นำเหมือนกับราชสีห์ กล่าวกันว่าราชสีห์มีนิสัยดุร้ายรักยศรักความสวยงามเจ้าชู้ถือตัวปัญญาไวไหวพริบดีเฉียบขาดอกอ้อมอารีใจคอกว้างขวางกล้าได้กล้าเสียชอบความอิสระมีมานะไม่ง้ออนใครแต่มักเป็นกำพร้าทั้งงอพระอาทิตย์เป็นเขยพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นสามีนางจันทร์เป็นศัตรูกับพระอังคารดังตำนานกล่าวมาแล้วข้อสังเกตที่กล่าวถึงอุปนิสัยนี้ก็เพราะธาตุไฟเป็นหลักและมีสีแดงคือสีของไฟประลัยกันนั่นเอง ตำรากล่าวไว้ว่าดวงอาทิตย์เป็นดวงดาวสำคัญควรเปรียบเหมือนพระราชาดาวดวงอื่นเปรียบเหมือนบริวารตามหลักวิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์และดาราศาสตร์โดยบริวารเหล่านั้น ต้องได้รับอำนาจจากพระอาทิตย์จึงเป็นดาวบาปเคราะห์ การใช้สีผ้าแต่งตัว แต่งตัวปัทมราชนั้นระวีจรุจรัตนีแจ่มจ้าแสงจับรับพันชวีแดงเรดโรสเปล่งสวมสร้อยสนิทผ้าแต่พื้น พันแดง พระสุญญาทิตย์พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ที่พวกเรารู้จักกันจนชินนั้นคือพระสุญญาทิตย์หรือสุริยาทิตย์ดวงตะวันที่ส่องแสงสว่างในเวลากลางวันให้แก่โลกของเราทุกวันนี้ในไตรเพทพระสุญญาทิตย์มีนามว่าพระมารตานทัตเป็นโอรสองค์ที่แปดในจำพวกอาทิตย์แห่งนางอาทิติและกัสยปเทพบิดอาทิตย์อีกเจ็ดองค์นั้นมีนามดังนี้คือ หนึ่ง วรุณาทิตย์ มิตราทิตย์ ปรยนาทิตย์ ภคาทิตย์ อัมสาทิตย์ ห้า อินทราทิตย์ ธาตราทิตย์ส่วนพระสุญญาทิตย์นั้นพระชนีไม่รับและไม่พาไปเฝ้าพระเป็นเจ้าพระสุญญาทิตย์จึงมิได้ไปอยู่เทวโลกต้องเที่ยวขับรถอยู่ในรัฐ หว่างเทวโลกกับมนุษยโลกจนบัดนี้ นามของพระสุญญาทิตย์นี้เรียกกันหลายอย่างเช่นทินกรผู้ทำการกลางวันภาสกรผู้ทำแสงสว่างวิวสวัสดิ์ผู้สว่างโลกจักษุตาโลกเป็นต้น พระสุริยาทิตย์มีมเหสีชื่อนางสัญญาและมีชายาอีกสี่องค์คือนางชายาหนึ่งสวรรณาหนึ่งสวาดีหนึ่งมหาวิรยาหนึ่งมีรถเทียมด้วยม้าเจ็ดตัวหรือเจ็ดเสียนในสารถีชื่ออรุณเมืองที่อยู่ชื่อวิวัสวดีรูปของพระสุญญาทิตย์นี้เขียนสีกายแดงมีรัศมีกายรุ่งโรจน์รอบตัวร่างเล็กสีกรกรหนึ่งห้ามอุปัทวันตรายกรหนึ่งประธานพรอีกสองกรมักถือบัวเสื้อทรงสีเหลืองอ่อนแก้วปัทมราชในบังคาบมักประทับบนแท่นดอกบัว พระสุญญาทิตย์มีโอรสกับนางสัญญา นางสัญญาเป็นธิดาพระวิศวกรรมคือพระมนุวัยวัฒน์หรือที่เรียกว่าท้าวสัตยพรตพระยมเทพหรือธรรมราชเกิดจากนางสรัญยูนางยมีหรือยมนาและมีเรื่องเล่าว่าเพราะเหตุที่รัศมีกายของพระสุญญาทิตย์รุ่งโรจน์นี้และนางสัญญาทนไม่ได้ จึงได้จัดนางฉายาแทนตัว ส่วนนางสัญญาหนีออกไปบวชเป็นโยคินีอยู่ในป่าทั้งแปลงตัวเป็นม้าชื่ออัศวินีเพื่อมิให้สามีจำได้พระสุญญาทิตย์ก็จำแลงเป็นม้าไปเป็นผัวอีกจนเกิดลูกด้วยกันคือพระอัศวินแฝดคู่กับพระเรวัณครั้นเมื่อพระสุญญาทิตย์พานางสัญญากลับยังสำนักแล้ว พระวิศวกรรมซึ่งเป็นพ่อตาจึงจับพระสุญญาทิตย์ขูดผิวที่สว่างออกเสียหนึ่งในแปดรัศมีจึงค่อยเบาลงพออยู่กับนางสัญญาได้ต่อไป ผิวที่ขูดออกนี้พระวิศวกรรมเอาไปสร้างจากรัฐถวายพระนารายณ์ตรีศูลถวายพระอิศวรคทาให้ท้าวกุเวนหอกบางแห่งว่าพระขัน ให้พระขันธกุมารหรือการติเกยะและยังเหลือทำอาวุธแจกเทวดาอื่นๆอีก ในรามายณะว่าพระสุญญาทิตย์เป็นพ่อพระยาสุครีพกิจราชผู้ครองนครกิสกินเมืองขีดขินโดยนางอลยาเป็นมารดาหรือท้าวฤกษราชเมื่อคราวเปลี่ยนร่างเป็นสตรีในมหาภารตะว่าเป็นพ่อท้าวกันนะผู้ครองแคว้นองคราชซึ่งเกิดจากนางกุนตี ในริวังสะก็ว่าพระสุญญาทิตย์เป็นพ่อพระมนุวัยวัฒน์พระมนุวัยวัฒน์เป็นพ่อท้าวอิกสวากุผู้เป็นบรมชนแก่งกษัตริย์สุริยวงศ์ผู้ครองอโยธยาและมิถิลาลำดับสุริยวงศ์ให้ดูในบ่อเกลือแด่งรามเกียรติ์และพระมนูยังมีธิดาอีกองค์หนึ่งชื่อนางอิลานางอิลานี้เดิมเป็นเพศบุรุษชื่อท้าวอินราชได้ล่วงล้ำเข้าไปในเขตพระอิศวรซึ่งกำลังแปลงองค์เป็นสตรีท้าวอิสราชก็เลยเป็นสตรีไปด้วยและในรามายณะว่าท้าวอิสราชเป็นบุตรพระกำธรรมมหาราศีในชายาพระพุทธแล้วเกิดบุตรด้วยกันมีนามว่าท้าวปุรุณพระอันเป็นบรมชนกของกษัตริย์จันตร วงศ์เพราะพระพุทธเป็นโอรสพระจันเทวราชกับนางดาราภรรยาพระพฤหัสบดี ให้ดูประวัติพระจันทร์ฉะนั้น ในตระกูลจันทรวงศ์กับสุริยวงศ์จึงนับว่าเป็นพี่น้องกันได้ ดังที่ว่ามาข้างบนนี้ พระสุญญาทิตนี้ตามความนิยมของพราหมณ์ว่าเป็นโลกบานทิศเนรดีตะวันตกเฉียงใต้ แต่ในบางแห่งว่าโลกบานทิศนี้ชื่อพระนิริตคือเรียกตามนามของทิศ ส่วนตำนานพบเคราะห์ทางโหราศาสตร์ว่าพระอิศวรเป็นเจ้าได้สร้างพระอาทิตย์ขึ้นโดยเอาราชสีห์หกตัวมาปลลงแล้วห่อด้วยผ้าสีแดงพรมด้วยน้ำอมฤตก็เกิดเป็นองค์พระอาทิตย์ขึ้นมีสีกายแดงและวิมานก็สีแดงทรงราชสีห์เป็นพาหนะ ส่วนมูลแห่งชาติเวรดังนิทานที่ได้เล่าไว้ในประวัติพระราหูนั้นถือว่าพระอาทิตย์กับพระเสาร์เป็นศัตรูกันและพระอาทิตย์ยังเป็นศัตรูกับพระราหูอีกด้วย ส่วนนิทานที่ได้เล่าไว้ในประวัติพระพฤหัสบดีนั้นพระอาทิตย์กับพระอังคารก็เป็นศัตรูกันแต่พระอาทิตย์กับพระพฤหัสบดีเป็นมิตรกันดังนี้มูลแห่งการพยากรณ์ของโหราศาสตร์จึงถือเอาการโคจรของพระเคราะห์เหล่านี้เมื่อมาต้องกันเข้าก็เป็นบททำนายไปตามมูลแห่งนิทานนั้นๆส่วนตามตำนานดาวพระเคราะห์ที่นักดาราศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วลงมติว่าพระอาทิตย์ก็อยู่ในจางพวกดาวและเป็นมหาพิภพก้อนหนึ่งใหญ่กว่าพิภพที่มนุษย์เราอยู่กันเดี๋ยวนี้ราวหนึ่ง สามหนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เท่าและมีพื้นพิภพคิดเป็นไมล์ตารางเหลี่ยมได้ สามห้าเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ แปดหกหก สี่ศูนย์ศูนย์ ไมล์พระอาทิตย์ในว่าเป็นดาวอยู่ประจำที่แต่หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบต่อสองห้าวันชั่วโมงในวิษณุธรรมว่าพระอาทิตย์เป็นผู้ให้แสงสว่างและความร้อนแก่ดาวพระเคราะห์อื่นๆด้วยและมีกำลังความดึงดูด ในวินาทีหนึ่งต่อห้าสี่ สี่หกศูนย์ฟุตในวายุปุรา นับว่ากำลังแสงของพระอาทิตย์มีกำลังดูดน้ำได้ถึง หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ส่วนฝน สี่ศูนย์ศูนย์ ส่วนหิมะ สามศูนย์ศูนย์ ส่วนลมอากาศ สามศูนย์ศูนย์ ส่วน และว่าดวงอาทิตย์ห่างจากโลกที่เราอยู่ถึง เก้าสอง เก้าหกห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไมล์ อันหนึ่งตามพระคัมภีร์เก่าทางคริสตังว่าพระยะโฮวาได้สร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวทั้งปวงขึ้นในวันอันเป็นคำรบสี่ ส่วนทางลัทธิชินโตของญี่ปุ่นว่าเทพบุตรชื่ออิซานางิโนมิโกโตะได้สร้างพระสุริยะขึ้นโดยใช้วิธีเอาน้ำล้างพระเนตรเบื้องซ้ายก็บันดาลให้เกิดเป็นเทพธิดาองค์หนึ่ง มีนามว่าอมเตรโอมิกามินี่แหละคือเจ้าแม่สุริยะซึ่งลัทธิอื่นเขาว่าพระสุริยะเป็นเพศบุรุษแต่นี่ของชินโตเป็นเพศสตรีแล้วพระเป็นเจ้าผู้สร้างก็มอบหน้าที่ให้เป็นผู้ทำแสงสว่างในเวลากลางวัน ตามคัมภีร์ของญี่ปุ่นยังกล่าวต่อไปอีกว่าชายในตระกูลโนมิโกโตะซึ่งมีชื่อว่าอูจามาฟุกิอาเอซุนี้กลับมาเป็นภัสดาสามีของนางทามยุริฮิเมะผู้เป็นนา แล้วเกิดบุตรด้วยกันถึงสี่องค์องค์สุดท้องมีนามว่ายิมูเทโนนี่และเป็นต้นวงของมิกาโดผู้เป็นราชาธิราชของประเทศญี่ปุ่นสืบต่อมาจนทุกวันนี้ ขอให้ดูกำเนิดของพระอาทิตย์ว่าต่างชิงกันเป็นผู้สร้างออกนัวทีเดียวของใครจะผิดถูกดีเลวอย่างไรท่านผู้อ่านจะต้องตัดสิน พระสูญญาทิตมีชื่อเรียกกันตามสมญามากมายเช่นสาวิตผู้บำรุงเลี้ยงอรหบดีเป็นใหญ่ในวันกรรมสากสีพยานแห่งการกระทำคอรราชเป็นใหญ่ในดาวฤกษ์ศาสตร์สอนกินมีแสงนับพัน ตำนานของพระอาทิตย์หนึ่ง เรื่องพระอาทิตย์ก็ต้องเริ่มด้วยความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อีกแล้วครับดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะอยู่ห่างจากโลกประมาณ เก้าสอง แปดเจ็ดศูนย์ ศูนย์ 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 ไมล์มีเส้นผ่าศูนย์กลาง แปดหกห้า สามเจ็ดศูนย์ ไมล์ยาวกว่าโลก หนึ่งศูนย์เก้า เท่ามีมวล สามสามสาม สี่สามสี่ เท่าของโลกความดึงดูดบนผิวดวงอาทิตย์มีประมาณ สองแปด เท่าของความดึงดูดบนผิวโลกสมมุติว่ามีมนุษย์วิเศษสามารถไปยืนอยู่บนดวงอาทิตย์ได้อย่างบอกๆก็คงจะมีน้ำหนักตัวราวตันดวงอาทิตย์เป็นกลุ่มก้อนก๊าซทรงกลมมหึมานักลุกไหม้ด้วยปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์และดวงอาทิตย์ส่งความร้อนแสงสว่างและกำลังอื่นๆรวมเข้าแล้วประมาณวันละ สามหกศูนย์ ศูนย์ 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 ตันแต่ว่าโลกได้รับประมาณหนึ่งส่วนใน หนึ่ง เก้าแปดศูนย์ ศูนย์ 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 ส่วนใน หนึ่ง เก้าแปดศูนย์ ศูนย์ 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 ส่วนนั้นดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเองแต่เคลื่อนที่ไม่เหมือนกันแถวเส้นศูนย์สูตรหมุนเร็วมากเฉลี่ยเท่ากับ สอง สี่ หก ห้า วันที่กึ่งกลางระหว่างขั้วและเส้นศูนย์สูตรหมุนรอบตัวเองเฉลี่ยเท่ากับ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ วันและที่ขั้วหมุนรอบตัวเองราว สาม สี่ วัน ในเรื่องวิทยาศาสตร์ดวงอาทิตย์เป็นเรื่องใหญ่มากครับและมนุษย์ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ทุกชาติทุกภาษาก็เห็นคุณของพระอาทิตย์จนนับถือเป็นเทพมานานนักหนาแล้วนับตั้งแต่ยุคทองแดงโน่นนักโบราณคดีค้นพบวัตถุที่แสดงถึงดวงอาทิตย์มากมาย ทีนี้ก็มาว่ากันตามลัทธิพราหมณ์แล้วครับว่าถึงตำนานนพเคราะห์ทางโหราศาสตร์ว่าพระอิศวรได้สร้างพระอาทิตย์ขึ้นด้วยการเอาราชสีห์หกตัวมาป่นแล้วห่อด้วยผ้าสีแดงพรมด้วยน้ำอมฤตก็เกิดเป็นพระอาทิตย์ขึ้นมีสีกายแดงวิมานก็สีแดงทรงราชสีห์เป็นพาหะลุห่อด้วยผ้าสีแดงพรมด้วยน้ำตามคัมภีร์ไตรเพทกล่าวว่าเดิมทีพระอาทิตย์มีองค์ต่างก็เป็นโอรสของพระกัสยปิภบดรกับนางอทิติเทพมรดรแต่โอรสของนางอทิตินั้นมีองค์แต่นางไม่ค่อยจะชอบหน้าโอรสองค์หนึ่งคือมันตานทัตแต่ต่อมาก็นับรวมเป็นอาทิตย์ด้วยรวมความว่าโอรสนางอทิติมีคำว่าอาทิตย์พ่วงท้ายรวมองค์ คือ หนึ่ง วรุณาทิตย์ มิตราทิตย์ อริยมนาทิตย์ภคาทิตย์ สอง องศาทิตย์ หก อินทราทิตย์ ธาตราทิตย์ สุริยาทิตย์ พระสุริยาทิตย์นี้เดิมก็คือมันตนาธาที่แม่ไม่ชอบนั่นแหละถึงแม้จะได้รับให้มีอาทิตย์พ่วงท้ายก็เถอะแต่แม่ก็ยังไม่รักแฝงอยู่ในหัวใจเหมือนกัน พระสุริยาทิตย์จึงต้องเที่ยวขับรถอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลกอยู่บัดนี้ที่จริงก็ดีเหมือนกันนะเพราะถ้าไม่มีพระสุริยาทิตย์ขับรถให้ความสว่างและความร้อนแก่โลกป่านนี้มนุษย์ตายหมดแล้วตำราปรามาณือยังถืออีกว่าพระอาทิตย์เป็นโลกบาลทิศเนรดีรดีตะวันตกเฉียงใต้และบางตำนานว่าโลกบาลทิศนี้ชื่อเนรดีนิรฤทธิ์ตามชื่อทิศ ต่อไปนี้พระอาทิตย์ที่จะกล่าวถึงก็ต้องหมายถึงพระสุริยาทิตย์ และครับพระอาทิตย์มีชายาหลายองค์ครับเช่นนางสัญญานางฉายานางสุวรรณีนางสวัสดิและนางมหาวิริยาพระอาทิตย์แม้ว่าจะเป็นเทวดาก็เหมือนมนุษย์ที่ย่อมจะรักมีไม่เท่ากันคือรักนางสัญญามากที่สุด นางสัญญานี้เป็นธิดาของพระวิศวกรรม นางมีลูกกับพระอาทิตย์ดังนี้ หนึ่ง พระมโนไววัตหรืออีกในหนึ่งคือพระสัตยพรต พระยมหรือพระธรรมราช นางยมีหรือยมนา ลำน้ำ ถึงแม้มีลูกด้วยกันถึงสามคนก็เถอะแต่นางสัญญาก็ทนความร้อนของพระอาทิตย์ไม่ได้ที่มีลูกได้ถึงคนก็แสดงว่าอดทนได้เก่งแล้ว ต่อมาทนไม่ไหวเข้านางสัญญาก็หนีพระอาทิตย์ไปแล้วแปลงเป็นนางม้ามีนามว่าอัศวินีพระอาทิตย์รักนางมากก็ต้องตาหาจนเจอและรู้ด้วยว่านางแปลงเป็นนางม้าพระอาทิตย์ก็เลยแปลงเป็นม้าผู้มีนามว่าอัศวราชได้สมสู่กัน ดังที่ผมได้เล่าไว้ในเรื่องพระเสาร์และพระอัศวินแล้วละครับไม่ฉายซ้ำอีกละ อย่างไรก็ตามพระอาทิตย์กับนางสัญญาเกิดฐานไฟเก่าคุกขึ้นปรองดองกันได้เมื่อกลับมาพระวิศวกรรม ผู้เป็นพ่อตาพระอาทิตย์ได้นำพระอาทิตย์มากลึงเพื่อขูดผิวสว่างออกเสียหนึ่งในส่วนผิวที่กลึงขูดมานั้นพระวิศวกรรมได้เก็บมาสร้างจากรัฐถวายพระนารายณ์สร้างตรีศูลถวายพระอิศวรสร้างคาถาให้ท้าวกุเวรสร้างหอกแต่บางตำนานว่าพระขันให้พระขันธกุมารและยังสร้างอาวุธต่างๆแจกจ่ายให้เทวดาไว้ป้องกันตัวอีกแยะครับ นามพระอาทิตย์ก็มีชื่อต่างๆมากดังเช่น สาวิตผู้เลี้ยง วิวัสวัตผู้สว่าง ภาสกรผู้ทำแสงสว่าง ทินกรผู้ทำกลางวัน ปรหบดีเป็นใหญ่ในกลางวัน โลกจากสุตาโลก กรรมสากสีพยานกรรม เคราะห์ราชเจ้าแห่งดาวคพติมานมีแสง ศาสพิรณะมีแสงพันหนึ่ง วิกันรัตนะผู้ถูกตัดแสงสว่างคือถูกขูด พระสุริยาทิตย์นี้ตามรูปเขียนเป็นรูปสีแดงเป็นคนร่างเล็กขี่รถเทียมม้าตัวหรือบางทีก็ว่าตัวเดียวมีหัวในไตรภูมิพระร่วงว่าพระอาทิตย์ทรงเกวียนทองเทียมด้วยม้าสินทบหนึ่งพันตัวมีรังสีหรือรัศมีรุ่งโรจน์รอบตัวมีสารถีชื่ออรุณ อรุณนี้แปลว่าแดงเรื่อหมายถึงแสงตะวันแรกขึ้นในหนังสือปุราณะเป็นโอรสท้าวกัสยปะกับนางกัทรุมีสี่กรกรหนึ่งห้ามอุปัติวันตรายกรหนึ่งประธานพรอีกกรถือดอกบัวเสื้อทรงสีเหลืองอ่อนอาภรณ์แก้วปัทมราชบางครั้งบางหนก็มักประทับบนแท่นดอกบัวมีเมืองชื่อวิวัสวดีหรือภาสวดี ตรงนี้ขอแทรกเรื่องยุ่งๆหน่อยครับในรามายณะว่าพระสุริยาทิตย์เป็นพ่อของพระยาสุครีพระอุปราชนคิทันรามเกียรติ์ไทยว่าขีดขินเดียวจะเล่าเรื่องนี้ต่อครับในมหาภารตะว่าพระอาทิตย์เป็นพ่อของท้าวกันผู้ครองแคว้นองคราชเบงคอลเกิดจากนางกุนตีท้าวกันเป็นแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายโกรกในหริวัตว่าพระอาทิตย์เป็นพ่อของพระมนูไววัตพระมนูเป็นพ่อของท้าวอิกสวากุผู้เป็นบรมชนแก่งกษัตริย์สุริยวงศ์ผู้ครองนครศรีอโยธยาและมิถิลาพระมนูมีธิดาชื่อนางอิลาคือท้าวอินราที่กลายเป็นสตรีดังที่เล่าไว้ในเรื่องพระพุทธแล้วแต่ในรามายณะว่าท้าวอินราชเป็นบุตรของพระกัมมัทมหาสี นางอิลานี้ตกเป็นมเหสีพระพุทธเกิดบุตรชื่อปุรุรบผู้เป็นบรมชนแก่งกษัตริย์จันทรวงศ์เพราะพระพุทธเป็นโอรสแห่งพระจันทร์ตระกูลจันทรวงศ์จึงนับเนื่องเป็นญาติพงศ์กับตระกูลสุริยวงศ์ด้วยประการฉนี้แลย่อหน้านี้สับสนหน่อยครับถ้ายุ่งนักก็ไม่ต้องสนใจหรอก ส่วนมูลเหตุแห่งเจ้ากรรมนายเวรหรือชาติกรรมชาติเวรของพระอาทิตย์ซึ่งไม่กินเส้นกับพระเสาร์พระราหูและพระอังคารแต่เป็นมิตรกับพระพฤหัสบดีนั้นผมก็ได้เล่าในเรื่องเทพองค์นั้นไว้มากพอแล้ว และไม่ขอวนกลับอีกแล้วให้ให้คอยอ่านตอนรวมเล่มนะ มาถึงเรื่องรามเกียรติ์ไทยเฮอมีเรื่องสนุกดีออกคือมีเรื่องว่าฤาษีโคดมตั้งพิธีกูลเสกนางปลานอาชาขึ้นแล้ว ก็ให้เป็นมีคู่ทุกคู่ยากต่อมามีลูกหญิงคนหนึ่งชื่อนางสวาหะแต่แล้ว ก็มีพระอินทร์แอบมาตีท้ายครัวจนมีลูกสีกายเขียวเหมือนพ่อ ส่วนพระอาทิตย์ก็เอามั่งมีกลอนว่า เมื่อนั้นพระอาทิตย์ฤทธิ์แรงแสงกล้า จึงส่องทิพยเนตรลงมา ก็แจ้งว่าอาจนาเทวี มีความปฏิพัทธ์ประวัติจิตพระอาทิตย์ชื่นชมเกษมศรี สมคิดที่จะแบ่งฤทธีไปช่วยพระจักรีปราบมาร ตรีแล้วจึงสั่งเทพสารถี ให้ขับรถมณีไพศาล ส่องโลกไปทั่วจักรวาลองค์พระสุริฉานก็ลงมา ในที่สุดนางอาจนาก็มีลูกกับพระอาทิตย์รูปกายสีแดงแต่แปลกให้ฤาษีโคดมมิยักกะสงสัย ในเรื่องกรรมพันธุ์บ้างซะเลยกลับรักลูกที่มีสีเขียวสีแดงมากกว่าลูกของตนด้วยซ้ำวันหนึ่งฤาษีพาลูกทั้งสามไปอาบน้ำอุ้มลูกตัวแดงตัวเขียวไปส่วนลูกตัวเองกลับให้เดินไป นางสวาหะซึ่งเป็นลูกแท้ๆก็ย่อมน้อยใจเป็นธรรมดาละครับและคงรู้ว่าแม่ของตนมีเทวดาแอบมาตีท้ายครัวก็เลยตัดพ้อว่าทีลูกของตนให้เดินทีลูกคนอื่นอุ้มไปเลนเอาฤาษีสะดุ้งเลยเสี่ยงทายก่อนปล่อยลงน้ำทั้งคนว่าใครเป็นลูกของตนให้กลับมาใครเป็นลูกคนอื่นให้เป็นลิงเข้าป่าไป ผลที่สุดลูกตัวเขียวคือพาลีและตัวแดงคือสุครีพก็เป็นลิงไปร้อนถึงพระอินทร์กับพระอาทิตย์ต้องร่วมมือกันสร้างเมืองขีดขินให้สองลิงนั้นครอบครองพาลีเป็นพยากาศเป็นเจ้าเมืองสุครีพเป็นอุปราชส่วนฤาษีโคดมกลับไปอาสมก็สาปนางอาจนาให้เป็นหินนางอาจนาก็สาปนางสวาหะให้ยืนตีนเดียวเหนียวกินลำอยู่เชิงเขาจักรวาลต่อเมื่อมีลูกจะพ้นคำสาปต่อมาพระพายได้นำเทพสัตราวุธคือคทาเป็ตตรีเป็ตจากแก้วของพระอิศวรไปซัดเข้าในปากนางสวาหะเป็นผลให้นางมีลูกชื่อหนุมานนั่นแหละครับ เล่าเรื่องพระอาทิตย์ของพราหมณ์แล้วเห็นว่าหน้ายังเหลือก็เลยฝอยเรื่องพระอาทิตย์ฝรั่งมั่งเลือกเอาบางตอนเท่านั้นพอให้ได้รสเค็มๆมันๆพอหน้ากระดาษเท่านั้นละครับ อันว่าพระอาทิตย์ของกรีกมีชื่อว่าอโปโลอพอลโลหรือพีบัสฟีบัสเป็นลูกของซุสซุสดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเทพเจ้าหญิงใหญ่ของกรีกกับนางลาโตนาเลโทเนอร์ซึ่งนางเป็นชายาน้อยถูกชายาหลวงคือฮีราเฮโรหึงลาโตนาต้องหนีไปคลอดบุตรที่เกาะเดโลสเป็นลูกฝาแฝดชายหนึ่งหญิงหนึ่งชายคือพระอาทิตย์หญิงคือพระจันทร์อาร์เทมิสพระอาทิตย์ฝรั่งถือว่าเป็นเทพที่สง่างามนักมีหน้าที่ขับรถให้แสงสว่างแก่โลกความร้อนและแสงสว่างออกจากตัวรถไม่ใช่ออกจากตัวพระอาทิตย์อย่างของพราหมณ์การขับรถนี้มีเทพบุตรมีนามว่าโฮรา โอเรอฮอลอยอยู่บนหลังม้าคอยบอกหนทางนามเทพบุตรโอรกลายมาเป็นคำสามัญว่า hour ในภาษาอังกฤษ และฮิวในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าชั่วโมงการขับรถของพระอาทิตย์ให้ความสว่างแก่โลกนี้บางครั้งก็ต้องต่อสู้กับศัตรูเหมือนกันพระอาทิตย์ก็ยิงลูกศรรอบตัวรถซึ่งทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์มีแสงเป็นวงออกรอบตัวซึ่งเราเรียกว่าพระอาทิตย์ทรงกลดโดยที่พระอาทิตย์จัดว่าหล่อเหลาเอาการจึงมีผู้หญิงชาวโลกหลงไหลมีคนหนึ่งชื่อไคลตีคลิทีไฟฝันเสน่หาพระอาทิตย์นักแต่พระอาทิตย์ไม่เล่นด้วยนางก็เลยตายกลายเป็นดอกทานตะวัน แต่ถึงกระนั้นก็เถิดพระอาทิตย์ก็มีลูกกับมนุษย์จนได้ลูกคนนี้ชื่อพีโทนเฟเทนหมอนี่ชอบอวดใครๆว่าเป็นลูกพระอาทิตย์แต่ก็ไม่มีใครเชื่อกลับกลับเล่าว่าลูกไม่มีพ่อวันหนึ่งพีโทนก็ขอรถของพ่อไปขับเพื่อจะอวดชาวโลกว่าเป็นลูกพระอาทิตย์จริง ทีนี้เพื่อนขับรถเสียเตี้ยจนทำให้ชาวโลกร้อนกันไปทั่วพากันร้องระงมจนในที่สุดซุสก็เอาสายฟ้าสังหารพีโทนและปล่อยให้ฝนตกก็อย่างที่เราเห็นแล้วครับก่อนฝนตกอากาศจะร้อนอบอ้าวแล้วก็เกิดฟ้าคะนองซึ่งก็คือซุสปล่อยสายฟ้าแล้วฝนก็ตกนั่นแหละเข้ากับธรรมชาติเปียบเลยคำพีโทนก็เลยเป็นคำสามัญคือฟิเทนแปลว่ารถเทียมมา ล้อ และเมื่อเรื่องพระอาทิตย์หลงรักเทพอัปสรหยาดน้ำค้างชื่อดัฟนีเดฟนีพระอาทิตย์จะวิงวอนขอความรักอย่างไรเธอก็ไม่เล่นด้วยในที่สุดพระอาทิตย์ก็ปล้ำแต่เธอก็หายไปพระอาทิตย์ก็ได้แต่กอดต้นไม้เล่นเรื่องของเรื่องก็เป็นการผูกนิยาย ให้เข้าธรรมชาติอีกนั่นแหละตอนเช้าเช้ามีหยาดน้ำค้างเกาะอยู่ตามใบไม้และดูงดงามนักจึงยกให้เป็นเทพอัปสรและน้ำค้างนั้นดูเหมือนมีพระอาทิตย์มาลูบอไล้แต่นางก็ไม่เล่นด้วยหรอกพอสายหน่อยพระอาทิตย์แสงแรงกล้าก็ดูคล้ายว่าพระอาทิตย์ปล้ำน้ำค้างแต่น้ำค้างหายไปก็เพราะสายแล้วนั่นเอง พระอาทิตย์จึงเหมือนจะกอดผิดกลายเป็นกอดต้นไม้ไปนี่แสดงว่าผูกนิยายให้เข้ากับธรรมชาติได้ดีแท้นัก ผมจะฝอยเกรงจะยืดยาวไปครับขอจบเรื่องพระอาทิตย์แต่เพียงนี้เหอะ